สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอันอัน ecocar นะคะ ช่องที่จะนำรถ ecocar นะคะ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะ ตั้งแต่เครื่องพันสองถึงเครื่องพันห้าเลยนะคะ มารีวิวให้พี่ได้ดูกันเนาะ วันนี้นะคะอยู่กับอันเช่นเคยที่บริษัทเพชรยนต์ แต่ตอนนี้อันอยู่สาขาที่สองนะคะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ เสรีไทยนะคะ ถนนเสรีไทยนะคะ ก่อนถึงโรงพยาบาลเสรีรักษ์นะคะ อยู่ทางฝั่งซ้ายมือก่อนขึ้นสะพานเนาะ พี่ๆคะเอามาให้ดูนะคะคันนี้นะคะ ก่อนลงสะพานพูดผิดนะคะพี่ๆมาให้ดูคันนี้นะคะ เป็นตัว Nissan Note นะคะ รถปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆอีกแล้วนะคะ Nissan Note นะคะ ตัว หนึ่งจุดสอง ตัว V นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว V นะคะ คันนี้เป็นรถปี สิบเก้า นะคะพี่ๆคะไมล์การใช้งานถือว่าน้อยมากๆ แค่ไม่ถึง ห้าหมื่น นะคะ ต้องย้ำว่าไม่ถึง ห้าหมื่น ไมล์แค่ สี่หมื่นเก้าพัน นะคะ จะ ห้าหมื่น นะคะพี่ๆขา คันนี้นะคะ สภาพรถนางฟ้าสวยมากตามสีที่เห็นเลยคือสีแดงนะคะพี่ๆขาสีเดิมจากโรงงานมาแบบนี้เลยนะคะ ตัวรถเป็นปี สิบเก้า นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าสามารถผ่อน หกพัน ได้นะคะ ใครอยากเริ่มต้นผ่อนสัญญาที่ หกพัน นะคะ ตลอดสัญญานะคะ คันนี้ได้นะ สนใจติดต่อมานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หก หรือว่า ไลน์ เอ ยู เอ็น หนึ่ง เก้า แซด นะคะ ต้องบอกว่าคันนี้ไมล์การใช้งานน้อยจริงๆ แค่ สี่หมื่นเก้าพัน ยังไม่ถึง ห้าหมื่น เลยนะคะ ในตัวของรถนะคะ เป็นรถนะคะที่ใช้งานมาแค่มือเดียวนะคะพี่ๆค่ะ รถนะคะ ประวัติศูนย์เลยเช็คได้มือเดียวนะคะ สำคัญคือรถมือเดียวสวยงามมากๆนะคะ เพชรยนต์เป็นลำดับที่สองของการครอบครองนะคะ ป้ายทะเบียนอย่างที่เห็นเลยนะคะ ได้ป้ายนี้ไปเลยนะ ตัวนิสสันนะคะพี่ๆค่ะ ตัวโน้ตเครื่อง หนึ่งจุดสอง วี เนาะ รถของเรานะคะ คัดเกรดเกรด A มาให้อยู่แล้วนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมแท้ๆนะคะพี่ๆค่ะ วันนี้พี่ๆเซลล์ก็มาถ่ายรถกัน เราเริ่มเปิดการทำงานปกติแล้วเนาะ ตัวนะคะ ก็มีโปรโมชั่นให้มากมายเช่นเคยนะคะ บริษัทเพชรยนต์เรานะคะ ของแถมอีกมากมายนะคะ พี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ เป็นคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาหาอันได้ที่เบอร์ด้านล่างแล้วก็ไลน์นะคะ พร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ดันทุกเคสแน่นอนนะคะ มาดูนะคะในส่วนของตัวรถเลยนะคะ พี่ๆค่ะเราจะไปกันแบบรวดเร็วไม่รอช้าเนาะ คันนี้นะคะ โคมไฟด้านหน้านะคะ ได้หลอด หลอดไฟมาเป็นหลอดลูกแก้วกลมๆ โปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ ได้เป็นโปรเจคเตอร์มาแล้วเนาะ คันนี้นะคะ ไฟเลี้ยวแยกมาให้เรียบร้อยนะคะ พี่ๆตรงนี้นะคะ สวยงามเลยโคมไฟด้านหน้านะคะ สวยๆแบบนี้ไม่มีร่องรอยของการแตกร้าวแต่อย่างใดนะคะ สีใสไม่คราบไม่มีคราบเหลืองนะ กระจังด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแนวแบบนี้นะคะพี่ขาคันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกมา คันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกมาเนาะกระจังด้านหน้านะคะ เป็นรูรังผึ้งแบบนี้นะคะ โลโก้นิสสันนะคะ ชัดๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสวยงามมากนะคะ ป้ายทะเบียนให้เห็นไปแล้วนะคะ ได้ตามนี้เลยนะ ด้านล่างก็จะเป็นช่องระบายลมระบายความร้อนระบายอากาศนะคะ นี่สวยงามมากนะคะ แดงตัดดำตัดโครเมียมนะคะ สวยงามเลย บอดี้ตัวรถนะคะ แนบชิดสนิทกันนะคะ ไม่มีง้างไม่มี อ่ะคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดตอนกับสีกับกอไม้มาแน่นอน เดิมแท้นะคะ โรงงานทั้งคันนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมของจริงนะคะคันนี้เนาะมาดูนะคะพี่ๆในส่วนของตรงนี้นะ บอดี้เดิมๆแบบนี้เลย เหลี่ยมสันคมตัวรถนะคะ ให้พี่ๆดู สวยๆแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยลักยิ้มตะปุ่มตะป่ำมาแต่อย่างใดนะ มาดูนะคะในส่วนของแม็กนะคะแม็กเดิมแท้นะคะอลอยของนิสสันนะคะพี่ๆค่ะแม็กแข็งแรงทนทานนะอลอยของนิสสันขอบแม็กขอบสิบห้านะคะคันนี้ขอบแม็กขอบสิบห้ายางนะคะ ได้เป็นยางดันลอปไปทั้งสี่เส้นเลย ปียางนะคะเป็นปีสิบแปดยางปีสิบแปดยางปีเก่ายางเสื่อมสภาพไม่ต้องเป็นห่วงนะคะพี่ๆค่ะเราเปลี่ยนให้เปลี่ยนให้ทั้งสี่เส้นเลยนะ ตัวซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อเดิมๆแบบนี้เลยคัสซีเดิมๆนะคะพี่ๆนี่นะคะสปอนเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีร่องรอยของการตัดต่อสวมมาแน่นอนคันนี้นะคะล้อเดิมซุ้มล้อเดิมๆเลย สวยๆนะคะพี่ๆค่ะตัวรถนะ กระจกนะคะ ด้านหน้าเป็นเดิมแท้นิสสันเลยนะ เดิมแท้นิสสันเห็นป้ายแบบนี้นะคะ ซื้อคันนี้พี่ๆคนไหนสนใจอยากได้คันนี้ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะพี่ๆเรามีของพรีเมียมแถมให้นะคะพี่ๆขาเนาะคันนี้รับของพรีเมียมพิเศษเมื่อซื้อคันนี้ไปเลยนะ ตัวกระจกนะคะ มองข้างนะคะ เป็นพับไฟฟ้าในตัวนะ มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะคะคันนี้สวยงามเช่นกันนะคะสีเดียวกับตัวรถเลย มือเปิดนะคะ เป็นเซ็นทรัลล็อกมาให้นะคะคันนี้แต่ว่าสีคนละสีกับตัวสีรถนะคะคันนี้คิ้วกันสาดไม่ได้ติดมาเนาะกระจกนะคะ แท้เดิมโตโยต้าสวยๆแบบนี้เลย ทั้งสี่บานนะคะ นี่นะคะ สวยงามนะคะพี่ๆขามาดูนะคะให้ดูตรงนี้กัน หัวน็อตนะคะ มาดูหัวน็อตฝั่งประตูนะคะ นี่ เดิมๆแบบนี้นะคะ ดูจุดเดิมๆนะ ไม่เคยถอดไปทำอะไรแน่นอนนะคะ คมๆสีเดิมๆแบบนี้นะคะ ไม่เคยโดนอะไรมานะ พี่ๆให้ดูเลยนะคะ ฝั่งประตูนะคะ เดิมๆสวยๆแบบนี้ไม่มีโดนมาแน่นอนนะคะพี่ๆขาตรงนี้สามารถกดล็อกล็อกได้ปกตินะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะ นี่นะคะ สวยงามมากนะคะ ให้ดูเม็ดอาร์คกันนิดนึงนะ เม็ดอาร์คคีบจาก robot นะคะ เรียงตัวกันสวยๆแบบนี้นะคะ นี่คือคีบ robot หุ่นยนต์โรงงานนะคะ มันจะเรียงกันสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยของการ ง้างหรือว่าผิดตำแหน่งมานะคะ พี่ๆคันนี้นะ ไม่มีร่องรอยของการขูดขีดนะคะ สปอนเม็ดอาร์คคีบ robot อย่างสวยๆแบบนี้นะคะ เดิมแท้โรงงานแน่นอนนะ นี่นะคะ ให้ดูกันแบบนี้เลย ต่อไปนะคะ เดินมาเรื่อยๆ มาอยู่ที่ด้านหลังนะคะ ชุดไฟท้ายด้านหลังมาเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ทับทิมนะ ใช้งานได้ปกตินะคะ พี่ๆ นี่ไฟเบรกนะคะ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะคะ สวยๆนะคะ คันนี้นะ ด้านหลังนะคะ สีของตัวรถนะคะ กระจกนะคะ เดิมแท้โตโยต้าเช่นกัน ด้านหลังมีไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ พี่ๆ คันนี้สวยงามนะ นี่เปิดให้ดูกันนิดนึงนะคะ ข้างในนะคะ เก็บสัมภาระเก็บของได้นะคะ กว้างขวางนะคะพี่ๆ เรามีชุดแม่แรงมียางอะไหล่ให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้ออกไปก็พร้อมใช้งานได้เลยนะ พี่ๆค่ะ ครบเซตนะคะ ซีลาดทางยางมะพร้าวนะคะ ตำแหน่งเดิมๆแบบนี้นะคะ รถไม่เคยโดนมาแน่นอนนะคะ ตำแหน่งเดิมๆจุดเดิมๆ รถการันตีให้นะคะ เรื่องคุณภาพรถเกรด เอ นะ อาจจะมีฝุ่นหน่อยนะคะ แต่ให้พี่ๆสังเกตดูหัวน็อตพวกนี้นะคะ พี่ๆค่ะ เดิมแท้นะคะ ไม่มี งัดแงะแกะไขนะคะ ไม่เคยโดนอะไรมาแน่นอนนะ เดิมๆแท้ๆแบบนี้เลยนะคะ สวยงามนะคะ ตัวรถนะ สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โรงงาน สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นางฟ้า ได้รถไปเหมือนใหม่ เหมือนซื้อคันใหม่แน่นอนคันนี้นะคะ ไม่แค่ สี่หมื่นเก้าพัน ต้นๆนะคะ พี่ๆขารถปี สิบเก้า ขาย สามเจ็ดเก้า นะคะ ราคาขาย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ ไปเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันค่ะพี่ๆ แคบนิดนึงนะคะ ขออนุญาตขึ้นรถก่อน มาค่ะ นี่นะคะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะคะ แผงประตูนะคะ ตรงนี้เป็นผ้านุ่มๆนะ พี่ๆตัดกับสีดำนะคะ สีดำด้านนะคะ เป็นเหมือนหนังสังเคราะห์เป็นแข็งๆอย่างนี้นะคะ พี่ๆค่ะ กระจกนะคะ ปรับอัตโนมัติด้านคนขับนะคะ ทั้งสี่บานเลยนะ คันนี้นะคะ พี่ๆค่ะ ปรับไฟฟ้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้าล็อกล้อกันล้อสะบัดนะคะ พี่ๆ คันนี้นะ สวยให้ อ่ะ ออปชั่นครบๆนะคะ ระดับไฟนะคะ ไฟต่ำไฟสูง หนึ่ง สอง ได้นะคะ พี่ๆค่ะ ตรงนี้เลื่อนได้เลยนะ สวยงามนะคะ มาดูที่หน้าจอเรือนไมล์นะ พี่ๆค่ะ ไมล์ สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตร ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ โรงงานแน่นอนนะคะ คันนี้ไม่มีกับกอไมล์มาการันตีให้สีไม่ได้ทำสีเดิมโรงงานนะคะ พวงมาลัยนะ เป็นพวงมาลัยธรรมดามานะคะ ไม่ ไม่มีมัลติฟังก์ชันใดๆเนาะ ส่วนหน้าจอนะคะ คันนี้หน้าจอไม่ได้ทัชสกรีนนะคะ พี่ๆขา วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ พี่ๆขา ซี ดี ได้เนาะ แต่ตัวนี้ไม่ได้สแกนนะคะ รับโทรไม่ได้นะ วิทยุเล่นได้ปกติเลย ฟังก์ชันปกตินะคะพี่ๆนี่ กดปิดกดเปิดได้ แอร์นะคะเป็นแอร์ออโต้มาเรียบร้อยนะคะพี่ๆค่ะ เพิ่มลดได้ในตรงนี้ กดออโต้นะคะ เปิดเพิ่มลมก็ได้นะคะ ลดลมนะ ได้แบบนี้สวยๆเลยนะ สวยงามมากนะคะ รถคันนี้นะพี่ๆขาดู ภายในนะคะ ไฟติดปกตินะคะ พี่ๆขาใช้งานได้ปกติดีนะ นี่นะคะ ตัวของไฟนะ ใช้งานได้ปกติเลย ไม่มีชำรุดสูญหายแต่อย่างใดนะคะพี่ๆค่ะ เกียร์อัตโนมัตินะคะ เบรกมือนะคะ ตัวนี้มีมีช่องเก็บสัมภาระให้ตรงนี้นะคะ เป็นกล่องหย่อนลงไปนะ เก็บสัมภาระได้เหมือนกัน ตัวเบาะนะคะ ลืมบอกไปเลยนะ ทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังเป็นตัวเบาะแบบนี้เลยนะคะ เบาะผ้านะคะ มีความแข็งแรงทนทานนะคะ นุ่มโอบรับสรีระนะคะพี่ๆขาสวยงามมากนะ ตัวเบาะเนาะ นี่นะ มาดูในเกะของส่วนกลางตรงนี้นะคะพี่ๆขามีทั้งด้านล่างและด้านบนเปิดได้ ตรงนี้สามารถชาร์จไฟได้ด้วยนะคะพี่ๆขา ชาร์จแบตได้ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ สามารถเปิดเพลงได้นะ ช่องเก็บสัมภาระนะคะ เราให้เป็นคู่มือการใช้งานของตัวรถนะคะ ภาษีพรบนะคะพี่ๆขาออกรถไปพร้อมใช้งานแน่นอนเลยคันนี้นะคะ ไม่ต้องไปนั่งกังวลทีหลังนะคะ จนกว่าจะครบรอบพี่ๆค่อยไปตัดใหม่ ไปต่อใหม่นะ ช่องนี้ก็กว้างขวางเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะพี่ๆใครสนใจนะคะ เป็นคันนี้ติดต่ออันมาได้นะคะ ตัวเบาะยังใหม่สะอาดมาก รถไม่มีกลิ่นเหม็นอับแต่อย่างใดพี่ๆมีแต่กลิ่นใหม่เลยนะคะ ใครสนใจนะ ติดต่ออันมาได้นะคะ ที่เบอร์ด้านล่างนะ หรือว่าไลน์ได้เลยนะคะ ติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องเกรงใจนะคะ พี่ๆถ้าสนใจไปคันนี้นะ อันบอกว่าสภาพตัวเบาะนะ สวยงามมากนะคะ พี่ๆค่ะ สภาพตัวรถก็ดีเช่นกันเนาะ ต่อไปอันพาไปดูห้องเครื่องยนต์ค่ะ ในห้องเครื่องยนต์นะคะ พี่ๆขาให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ไปด้วยนะ ให้ดูหัวน็อตไปด้วยนะคะ น็อตใหม่ๆเดิมๆแบบนี้นะคะ พี่ๆขาอาจจะมีฝุ่นเล็กน้อยเนาะ แต่ไม่มีร่องรอยของการถูกงัดง้างออกไปแน่นอนคานข้างหน้านะคะ สภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้สปอนเม็ดอาร์ครูเม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ ตัวคานนะ น็อตเดิมๆแบบนี้นะคะ ปั๊มเดิมๆนะคะ ซุ้มล้อเดิมๆเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่มีโดนมาแน่นอนนะคะ พี่ๆขาคันนี้นะสภาพห้องเครื่องโดยรวมนะคะ ไม่มีคราบรั่วซึมของน้ำมันนะคะหรือว่าน้ำมันเครื่องนะคะพวกน้ำมันเครื่องนะคะ น้ำกงน้ำกลั่นแบตเตอรี่นะคะ เราดูแลความสะอาดความปลอดภัยให้นะคะ เราเปลี่ยนใหม่ให้แบตเตอรี่คันนี้เราเปลี่ยนให้แล้วเป็น Panasonic นะคะ พี่ๆขาสวยๆแบบนี้เลยนะ หัวน็อตฝั่งด้านบนนะคะ ตรงฝากระโปรงนะคะ ไล่ให้ดูแบบนี้เลย สปอนเม็ดอาร์คนะคะเม็ดอาร์คเดิมๆมอกเดิมๆแบบนี้นะคะพี่ๆขานี่คือสีเดิมจากโรงงานนะคะ สวยๆนะ พี่ๆฉนวนกันความร้อนนะคะ ยังอยู่สภาพเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้งานได้ปกตินะคะ คันนี้ สาม สูบนะคะ พี่ๆค่ะตัวเครื่องนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะ แต่ตัวเครื่องจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซีนะคะ คันนี้สภาพสวยๆเลยนี่แผ่นเพจนะคะ อยู่ตำแหน่งตรงนี้เดิมๆนะคะ เพจเดิมเลขตัวถังตัวเครื่องตรงนะคะ พี่ๆใครที่สนใจคันนี้นะคะ อันทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์ไว้ได้แล้วนะคะ ตรงหน้าจอนะ ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน นะคะ ย้ำว่าไมล์แค่ สี่หมื่นเก้าพัน นะคะ ราคาขาย สามเจ็ดเก้า สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ พร้อมโปรโมชั่นดีๆ ของพรีเมียมมีให้ด้วยคันนี้นะคะ พี่ๆค่ะ รถนะคะ ปี สิบเก้า ใหม่ๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Nissan Note เนื้อเครื่อง หนึ่งจุดสอง V ตัวนี้นะคะ พี่ๆค่ะ ใครอยากผ่อนไม่แรงนะคะ รถสวยสภาพนางฟ้าปีใหม่ไมล์น้อยก็อย่าพลาดคันนี้นะคะ พี่ๆค่ะ ติดต่อเข้ามากันได้นะคะ อันยินดีให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ สอบถามกันก่อนได้โปรโมชั่นดีๆมีให้ฟังมากมายนะคะ ใครที่สนใจอย่าลืมติดต่อกันเข้ามานะคะสำหรับวันนี้อันฝากไว้ด้วยกับคลิปนี้นะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ลากันไปก่อนนะคะ พี่ๆ สวัสดีค่ะ